ฟิน
ฟินฟิน land ฟิน
กลับมาแล้วครับผมกับรายการ fin ฟิน land นะครับแล้วช่วงนี้ครับเช่นเคยเลยพี่วินนะครับมีเคล็ดลับผิวดีมาฝากน้องๆกันด้วยครับบอกเลยว่าเป็นเคล็ดลับดาราตลอดกาลนะผมของคุณดวงดาวจารุจินดานะครับจะเป็นยังไงต้อนรับคุณลีน่าก่อนเลยดีกว่าครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ับคุณลีน่าคร
ค่ะ
สวัสดีครับ
ับ นี
สวัสดีค่ะ
โอ้
่
อย่าเพิ่งไม่ใช่ไม่ใช่ว่าทำผมแบบอาดวงดาวแล้วไม่ใช่
ย ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
นะวันนี้ขอแอปเป็นเกาหลีนิดนึงแต่ว่าวัน
นี
ครับ
่
นี้จะมาบอกว่าเป็นเคล็ดลับคือ คือถึงแม้ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากดูเหมือนแบบว่าอาดวงดาวดูเป็นคนที่แบบมีอายุแต่แน่นอน
เออ
ครับ
ว่าถามว่าเราอายุเท่านี้เราสงสัยไหมว่าอาดวงดาวทำไมถึงผิวถึงเต่งตึงมาก
เขายังดูเขายังดูผมว่าเขายังดูเด็กอยู่เลยอ่ะ
อืม
ใช่
เขายัง
ใช่
ยังดูเด็กแต่เขาอายุประมาณหกสิบสอง
ดูเด็กอยู่เลย โอ้โห
โอ้ยผมไม่เชื่อนะจริงๆ
คือหกสิบกว่าจริงๆจริงๆแล้วคือเราเห็นอาดวงดาวมาตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นยังไงคือก็เป็นแบบนั้นแล้วก็สวยขึ้นเรื่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆใช่เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเด็ก
อ่า เป็นอย่างนั้นนะเหมือนสตาร์ฟเอาไว้ใช่ อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่หรือคุณจะอายุตรงไหนนะคะแน่นอนว่าใครๆก็อยากจะรู้ว่าอาดวงดาวทำยังไงถึงมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้
ครับ ใช
เพราะฉะนั้น่วันนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากอาดวงดาวเลย
อืม
Starry Collagen Peptide เป็นคอลลา
อ๋อ
อืม
เจนที่เป็นคอลลาเจนแบบว่า คือจะบอกว่าครอบครัวจารุจินดาเนี่ยเขาจะดูแลสุขภาพกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับครับ
นะคะ แน่นอนพี่ตั้มพี่เติ้ลก็ดูแลสุขภาพแต่ว่าคือที่อาดวงดาวแนะนำคอลลาเจนเพราะว่ามันช่วยได้ทั้งวัยรุ่น
อ่า
อ่า
เกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณ
ครับ
ครับ
ใครที่อยากจะมีผิวพรรณกระจ่างใสผิวพรรณ
ผมสำคัญเลย
อืม
เต่งตึงก็สามารถช่วยได้ แต่ว่าอาดวงดาวต้องเน้นของเรื่องกระดูกด้วยรวมไปถึงก็คือ
ได้ อ๋อ
อืม
ใครที่มีคุณแม่คุณพ่อหรือว่าใครที่บอกว่ามีผู้สูงอายุอยู่อยากจะให้เขาทานก็เน้นเรื่องกระดูกไป
ครับ
อ๋
ด้วย
ได้เหมือน
เขาก็เลย
อ
กัน
แนะนำตัว Starry Collagen มา
นี่ตรงนี้นะฮะอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ
ใช่
Starry Collagen ตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากคอลลาเจนอื่นทั่วไปยังไงแน่นอนว่าคอลลาเจนของเราบอกก่อนเลยว่ามี
ครับ ยังไง
สี่พัน มิลลิกรัมต่อซอง
โหถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
คือจะบอกว่าเยอะมากแต่ว่ามันพอดีกับร่างกาย ถ้าสมมุติว่าจริง ๆ แล้วทำไมกล้าถึงกล้าพูดว่า สี่พัน เพราะว่าทั่วไปอ่ะเขามีเป็นแสนเป็นหมื่นมิลลิกรัมที่เขามีกันเยอะๆอ่ะ
โอ้
แสนเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าไอ้ที่มันมีขนาดนั้น
แล้วเออแล้วมันเยอะเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
เออ แล้วมันมีไปเพื่ออะไร
เออ
เออเออ
คือจะบอกว่าร่างกายดูดซึมได้แค่ ห้าพัน มิลลิกรัมต่อวัน
อ๋อคือจูจะมาเป็นแสนเป็นล้านดูดซึมแค่
อืม
ใช่
ห้าพัน
ใช่ แล้วที่เหลือมันจะไปอยู่ที่ไหน วันนี้เรามีการทดลองมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะแต่ว่า
ได้เลย
ครับผม
ก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยลีน่ามีภาพตอนที่ลีน่าเนี่ย คือลีน่าเป็นคนหนึ่งที่ได้ทาน แล้วก็วันนี้มาบอก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นลีน่าก็ต้องมีภาพตอนที่ลีน่าผิวคล้ำเหมือนกัน
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
อ๋อ
ใช่
คุณลีน่าเคยผิวคล้ำด้วย
เคยผิวคล้ำด้วย ทั้งผิวคล้ำทั้งหน้าแย่คือทุกอย่างแบบเป็นมรสุมมาก
จริงเหรอฮะ
อ๋อ
ผมไม่
แต่ถ้าสมมติ
อ่า
เชื่อ
ว่ามีเอาภาพขึ้นมาได้เลยนะคะ ก็จะให้ดูกันแล้วก็มาเปรียบเทียบกับของจริงตัวจริงตอนนี้เลยว่าเป็นยังไงนะ
ภาพมาเลย
โอ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่
้
คนไหนฮะ
คนกลางค่ะ
คนกลาง
คนกลางค่ะ
ผมพยายามจะมองว่าคนซ้ายคนขวาที่ขาวๆเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ใช่หรือเปล่าแต่คนกลางเลยนะ
คนกลางคนกลางไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าแสงมัน
โอ้โห
เออตรงนั้นไฟ
ไม่ลงนะ
เออ
ไฟเสียหรือเปล่าครับบอกผมมา
ไม่ไม่มันยังมีไฟอยู่ไม่เห็นเหรอ
ไฟมันก็เท่ากันหมดนะ
มันเท่ากันหมดนะ แต่ว่าเออมันก็ยังมีอีกนะเนี่ยค่ะ
โอ้นี่ก็ดูคล้ำๆน
โอ้โอ้โอ
ใช่แต่
้
ะ
ว่าถ้าสมมติเทียบกับสีผิวตอนนี้คือ
โอ้โหคนละเรื่องฮะตอนนี้มันขาว
ใช่เลยครับนี่มัน
คือแบบว่าเปลี่ยน
กระจ่างใสมาก
คนละคนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้จะให้ดูว่าคอลลาเจนทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ
อืม ครับ
ครับ
ที่เราซื้อทานกัน คือจะบอกว่าลีน่าไม่ได้เป็นคนที่ผิวผิวขาวตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเป็นคนที่ผิวคล้ำน้ำในำในนี้เนี่ยแน่นอนว่าถ้าสมมุติเราเอาคอลลาเจนเทลงไป แล้วเสร็จปุ๊บเอาเบตาดีนเนี่ยมาเทใส่
ครับ
เพื่อบอกว่าไปโดนแดดมามันไม่ใช่น่าเป็นคนที่เกิดมาแล้วผิวคล้ำเพราะฉะนั้น
อืม อ๋อ อ๋อ
เราต้องผิวคล้ำตั้งแต่กำเนิดใช่เราต้องผิวคล้ำตั้งแต่กำเนิด
ฉันต้องดำก่อนสิเออ
โอ้โฮนี่นะครับ
เลยอย่างนี้ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
โหดำกันอย่างนี้เลยนะ
ถ้าสมมุติว่าคุณไปทานคอลลาเจนทั่วไปตามท้องตลาด
ครับ
อันนี้นะคะคือทั่วไป
ครับ
คือลีน่าเนี่ยยกมาแต่ว่าไม่ได้เอาไม่ได้เอาแบรนด์อะไรเข้ามานะ
อ่านี่
อา
เออเราค่อยมาสาธิตเออ
อ่าไก่กาไป ไก่กาไป
อาไก่กาเล่
เพราะว่าตอนนี้คอลลาเจนมันมีเยอะมากแล้วมัน
นะฮะ
ครับ
อันตรายมากนะคะถ้าคุณทานเข้าไปเยอะๆแบบนี้
อ่ะลองฟืด
อันนี้คือคอลลาเจน
โห
สิ่งแรกที่คุณ
ทั่วไป
สิ่งแรกที่คุณรับมาถ้ามันเหมือนกันเทเข้าไปปุ๊บลองเอาคอลลาเจนที่บ้านดูนะคะถ้าคนอย่างนี้เทเข้าไปปุ๊บแล้วมันกองอยู่บนผิวน้ำแล้ว
เออ เออ อ่ามันไม่ลง
โอ้อุ๊ย
คนแบบ
ไป
ไม่ละลายเลยนะครับ
เขาบอกว่าต้องรีบคนบางทีก็ต้องผสมกับน้ำเย็นบ้างบางทีต้องผสมกับน้ำอุ่นบ้างหรืออะไรแล้วแล้วแต่
โอ้โห โอ้โหอ่า
นี่ แล้วมันจะช่วยในเรื่องความขาวกระจ่างใสให้ผิวของเราดูเปล่งปลั่งหรือว่าช่วยเรื่องของกระดูก
มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ยฮะ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณทานเป็นหมื่นเป็นแสนเข้าไป
มัน
สิ่งที่มันจะตกตะกอนนี่
อาเนี่ยตกตะกอนมาแล้วเต็มที่เลย
ตกค้างในร่างกายของเรา
ตกค้างในร่างกาย
เป็น
ก็
ใช่
เกล็ด ๆเลย
คือ
นี่ค่ะมันจะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงขอบแก้วแบบนี้
ขอบ ๆแก้วจะเห็นชัดเลยนะครับ
อ๋อ
เลยค่ะ
เป็นคราบอย่างงี้เลยนะครับ
ใช่
ด้วยความที่ว่ามันย่อยไม่หมดด้วยแล้วก็จะทำให้ขาวด้วย
ด้วยความที่ว่า ใช่ด้วยความที่ว่าร่างกายเราดูดซึมได้แค่ ห้าพัน ที่เหลือ
อืม
ครับ
มันคือเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสน
โอ้โฮ
โอ้โ
เพราะ
น่ากลัว
ห
ฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าเราทานคอลลาเจน
น่ากลัวนะ
Starry ตัวนี้มี สี่พัน มิลลิกรัม
ครับ
ครับ
ร่างกายดูดซึมได้ ห้าพัน วันหนึ่งเรากินผลไม้อาหารทุกอย่างมีคอลลาเจน
อ่า
อืม
อ๋อ
อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าไม่มีอะไรตกค้างอยู่ในร่างกาย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคอลลาเจนตัวนี้มาจากปลาแซลมอนนะคะ
ปลา
โอ
ซึ่งปลาแซลมอนเนี่ย
แซลมอ้นเทลงไป
จะช่วยในเรื่องของเรียกว่าคนที่แพ้อาหารทะเลก็สามารถทานได้
ครับ
ฮะ
คนที่เรียกว่าใครที่บอกว่าทานปลาอะไรไม่ค่อยได้แล้วแบบว่าแต่เราเป็นคนที่ทานปลาแซลมอนได้เนี่ย
อืม
ครับ
ก็สามารถที่จะทานได้
อ๋อ ทานได้ อุ๊ย ตอนนี้มัน มันใสไปครึ่งแก้วแล้วครับยังไม่ทันทำอะไร
มันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้
ใช่นี่นะเดี๋ยวขอเอาอันนี้เข้าไปคนนิดนึง
เลยเนี่ย
อ๋
ใสไปครึ่งแก้วแล้วนะครับ
คือ
แค่เทลงไป
คือที่มันมี
อ
เมื่อกี้
ผิวกระจ่างใสขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่ามันมีส่วนผสมของเมลอน
โอ
อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งส่วนผส้มที่สำคัญที่สุดคือเมลอนเนี้ยมาจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ อื
ครับ
ลูกหนึ่งตกเป็นแสนเยนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสักสามหมื่นกว่าบาทต่อลูก
ม โอ้โหแพงมากนะ
โอ้โฮ
ใช่แพงกว่าทองอีกนะคะ
สามหมื่น
โอ้โหแล้วก็เอามา
เลยเหรอครับ?
ใช่
สกัดเป็นคอลลาเจนตรงนี้
ใช่ใช่เพราะว่าในเมลอนนะมันช่วยในเรื่องของผิวพรรณที่กระจ่างใส
ผิวกระจ่างใส
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีสารตัวหนึ่งสารอัลฟาไลโปอิกที่มีคุณสมบัติดีกว่าวิตามินซีถึงเจ็ดสิบ
ครับ
เท่าคือมันจะผลักดันคอลลาเจนได้ดีขึ้น
โอ้โห เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเท่า
ใช
เท่า
โอ้โฮ
่แล้วเมลอนของเราไม่ใช่เมลอนไก่กาที่ไหนเป็นเมลอนจากประเทศญี่ปุ่นแล้วเป็นเกรดที่ดีที่สุด
นี่คุณดูเขาแพ็คมาดิ
โอ้โฮพรีเมียมเลยนะครับ
ใช
คนญี่ปุ่นเขาต้อ่งแพ็คอย่างนี้นะ
Import มาเลย
พรีเมียมแบบนี้นะ
ถูก
อา
เมลอนแบบนี้ที่วางขายเนี่ยนี้เป็นราคาต่ำนะคะถ้าสมมติว่าเมลอนเนี่ยเขาจะอยู่ในตู้
อ่า โอ้โหแพง
เก็บ
ครับ
อ่ะ
ไว้เลยนะแบบนั้นเพราะฉะนั้นนี่เลยคือคุณสมบัติของ
อ๋อ
Starry Collagen ที่อาดวงดาวแนะนำมาให้
อ๋
นี่นะครับสังเกตเลยนะครับ
นะ
อ
แก้วนี่ใสกิ๊งเลยนะครับตอนนี้
ดูดูสีผิว ใสแบบนี้เสร็จ
ต่างกันลิบ
เออ
ปุ๊บยางยาง
ลับเลย
ยัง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 ไงต่อ
ยาง คอลลาเจนทั่วไปเขาก็ผสมกันอย่างนี้เหมือนกัน
มีอะไรอีกครับ?
ครับ
นะแต่ว่าวันนี้นี่เลยถ้าสมมุติว่าในเลือดในตัวของเราเนี่ยมันเป็น
อา
เออ
ครับ
เลือดแบบเลือดข้นๆอ่ะ
อา
เออ
เออเรียกว่าเหมือนแบบถ้าเลือดถ้าสมมติเราค้ำมากๆค้ำอย่างเงี้ย
โดนแดด
อ่า
โดนอะไรเพิ่มไปอีก
เออ แล้วจะทำยังไงนี่ในนี้น่ายังเหลืออีกนิดนึงนะยังใช้
ข
อัน้
นๆเลยเหรอ
ซองเดิม
นี้คือ
ครับ?
เท
เทไปอีกเหรอฮะ
ใช
ใส่
่
เบตาดีนไปเลยนะฮะ
เบตาดีนเพียวๆเลยนะคะเบตาดีนเพียวๆ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ถ้าเบตาดีนเพียวๆโดนเสื้อเนี่ยซักไม่ออกนะ
ไม่ออกนะอย่ามาโดน
อ่าใช่ไม่ออก
เออ
นะฮะ
แน่นอน
แต่ว่าเดี๋ยวดูนะคะว่า Starry Collagen น่ะสามารถที่จะช่วยให้คุณผิวกระจ่างใสขึ้นได้โดยที่คือไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่มีสารตกค้างใดๆทั้งสิ้น
น่ากลัวมาก โอ้โหสีเริ่มสีเริ่มจางลงจางลงแล้วตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะ
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ลุ้นบอลนะ
ฮะ
ไม่ได้ลุ้นบอลแต่ว่าคืออันนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
มันสามารถช่วยได้จริงๆ
แต่มันทึ่งตรงที่ว่าคือปกติแล้วเนี่ยเขาจะเอามาผสมน้ำหรือว่าอะไรก่อน
จริงๆ ใช่
ใช่
อันนี้คือ
เพียวๆเลยอ่ะ
เอาคอลลาเจนเนี่ยใส่ไปในเบตาดีนแล้วทำให้เป็นแบบนี้ได้
ใช่ ใช่
นี่ไม่ธรรมดามากๆเลยนะฮะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติใครที่ไปทานคอลลาเจนทั่วไปมาตามท้องตลาด คุณอยากจะเปลี่ยนมาทานกับตัว
ครับ
Starry Collagen ผิวคุณจะดีขึ้นไหม สังเกตดูนะคะ หน้าเอาคอลลาเจนที่มีเบตาดีนไปแล้วนะผสม
อืม
อ๋อ
เทลงไปในนี้เลย
อ่าเทเข้าไป
เป็นยังไง
อืม
อีกนะครับ
ก็
นะคะให้คุณผู้ชมดูว่ามันสามารถที่จะกลับมาให้ผิวของเราดีขึ้นได้สุขภาพดีขึ้นได้
อ๋อ
อ๋อ ไม่ว่าคุณจะดำมาแต่กำเนิดไปโดน่
ใช
เออ
แดดดำมา จะไปทำอะไรมาก็แล้วแต่
ถูกต้อง
ครับ
ใช่
นี่เลย Starry Collagen ช่วยคุณได้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มากับโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณผู้
ครับ
ครับ
ชมเลย
ยังไง
ใครสนใจนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ สามหกหก
ครับ
หก หนึ่งถึงสามนะคะ
ครับ
นี่เลยนะฮะ
ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ สาม หก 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 หนึ่งถึงสาม Starry Collagen Peptide ของเราวันนี้ปกติ
อืม
ครับ
แล้ว หนึ่ง เซตแบบนี้ถ้าดาราซื้ออยู่ที่
อืม
สามพันหกร้อย
สามพันหก
อ๋อ
นะ
ร้อยบาทนะครับ
คนปกติคือสามพันหก
ถ้าสองถ้าสองคนนี้ไปซื้ออยู่ที่ สามพันหกร้อยสามพันหกร้อย
อ่า
ครับ
มีทั้งหมด ยี่สิบแปด ซองทานได้ หนึ่ง เดือน
อ๋
นะคะ
อ๋อ
อ
แต่ว่าวันนี้ลดให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะ
อ่
ครับ
มาในรายการนี้ลดพิเศษเหลือ
า
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
นี่นะฮะ
โอ้ เยี่ยมไปเลยฮะเยี่ยมไปเลยครับ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
เยอะ
บาททานได้
ครับ
หนึ่ง เดือนแต่ว่าใครที่โทรเข้ามาทาน
ครับ
สี่สิบเก้า สายแรก คุณรับฟรีอีกครึ่งเดือนอีก สิบสี่ ซองมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทฟรีไปด้วย
โอ
โอ้โห
้
อ่า
เรียก
สุด
นะฮะ
ว่าจากห้าพัน
ยอดสุดยอด
กว่าบาทเหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
นี่นะครับ ปกติราคาคนทั่วไปเนี่ย สามพันหกร้อยบาท
อืม
วันนี้ลดเหลือสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
บาท แล้วแถมไปอีกนะฮะ สี่สิบเก้า สายแรก แถมอีกกี่วันนะฮะ
ใช่ แถมไปอีก สิบสี่ วัน
สิบสี่
สิบสี่
คือ
วันครึ่ง
วัน
วันนี้
เดือน
มันอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ เพราะฉะนั้นร่างกายคนเราสามารถผลิตคอลลาเจนได้เอง
ครับ
เขาไม่ให้คุณทาน สามสิบ วันติดกัน เขาไม่ให้คุณทาน สาม เดือนติดกัน แต่เขาให้คุณ
อืม
อ๋อ
ทานแค่ ยี่สิบแปด วันแล้วพัก สองวัน
อ๋อ
แล้วก็กลับมาทานใหม่เพื่อให้
อืม
อ๋อ
ร่างกายเนี่ยใครที่หยุดทานคอลลาเจนไปก็สามารถที่จะไม่ต้องมาเจอปัญหาที่หยุดทานแล้วผิวจะกลับมาคล้ำไหม
อ่า
อ่
อะไร
ครับ
า
แบบนี้ อันนี้สามารถที่จะช่วยได้
ปรับสมดุลได้
อีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องผิวแล้วมีเรื่องของผิวหน้าด้วย
อ่า เรื่อง อ่า
คือผิวหน้าเนี่ยลีน่าก็ไม่ได้เป็นคนที่ผิวหน้าแบบนี้
อืม
ครับ
คือจะบอกว่าไม่ใช่คือคอลลาเจนอ่ะมันช่วยได้ทุกอย่างตั้งแต่ผิวตัวผิวหน้าร่างกายสุขภาพของเรา
อืม หมด
ครับ
เพราะฉะนั้นผิวหน้าของลีน่าก็มีเหมือนกันปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิว
เลย
หรือว่าที่เจอกับสารสเตียรอยด์มาก็มี
อ๋อ
ซึ่งทานตัวนี้ไปก็ช่วยด้วย แล้วก็เราก็มีทั้งตัวบำรุงผิวหน้าที่ดีขึ้นด้วย
อืม โอ้โห
อ๋อ
นะ
อุ้ยตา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 ย
นี่ไปโดนอะไรมาครับ
ตาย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 
แพ้สเตียรอยด์
หรอมันขนาดนี้
ใช่
อ๋อ
เลยนะ
ไปใช้ครีมที่แพ้ส
นี่คืออาการแพ้
เตียรอยด์
อันนี้เรียกได้ว่าไปใช้ครีมที่เรียกได้ว่า
นะครับ
ใช่
ไม่ปลอดภัย
นี่คือลีน่านะคะ นี่คือลีน่า
อันนี้ไม่ได้โดนยุงกัดหรือว่า
<laughs> มีทั้ง
ไม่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 เรา
ประทานโทษไม่ได้โดนใครทำอะไรมา
เออ
กล้องซูมเข้ามาได้เลยคือแบบว่าหน้าตอนนี้ไม่มีริ้วรอยอะไรทั้งสิ้นไม่มีแบบว่า
ใช่ไหม อื ม
ครับ
รอยสิวหรือว่าแบบรอยหลุม้สิวอะไรทั้งสิ้น
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าตัวนี้ก็สามารถช่วยเติมเต็มริ้วรอยได้
อืม อันนี้ก็แพ้เหมือนกันเหรอครับ
อ๋อ
ใช่ อันนี้คือภาพที่แบบว่าเป็นแบบอันนี้คือเมื่อกี้คือเราไปกดสิว
แพ้
อ่า
แต่เนี่ยคือภาพที่แบบล้างหน้าปกติทำมาออกมา
อืม
อ๋อนี่คือ
อย่างนี้เลย
โอ้ย
ล้างเสร็จเป็นอย่างนี้เลยเป็นรอย่แดงๆจ้ำๆอย่างนี้เลย่นะฮะ
ใช ใช แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีแล้วพิสูจน์ได้
นะฮะ
หมดไปเลย
นะคะดูได้เห็นไหม
เพราะน้องๆบางคนเนี่ยโอเค
นะครับ
อืม
ขาวอยู่แล้วแต่ปัญหาเรื่องสิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะ
ใช่
ว่าครับ
เยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
Starry Collagen ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ช่วยได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
Starry Collagen พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ยังไงฮะ
ครับ
คือแน่นอนว่าไม่เหมือนกับคนอื่น บางคนจะกินคอลลาเจนต้องผสมน้ำ
อืมอืม
อืม
เพราะว่ามันเหม็นคาว
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า
ยังไง
Starry Collagen นะคะ สามารถที่จะ
กินได้เลยเหรอฮะ
กินเป็นขนมอย่างนี้ได้เลย
ถูกต้อง
โอ้
ใช่รสชาติก็จะแบบเปรี้ยวๆ
โอ้ตายตาย
อ๋อเลยรสเป็นรสชาติเมลอนของเขาอยู่แล้วนี่ไง
นะคะก็สามารถที่จะกรอกกินได้ ถูกต้องใช่ค่ะแน่นอนว่า
อืมเอาสิ
ใครที่สนใจวันนี้ก็รีบๆเลยนะคะ
นะฮะ
เพราะว่าทานแบบนี้ทานแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้น
ครับ
คุณจะช่วยให้ผิวพรรณของคุณกระจ่างใสขึ้น แล้วก็แน่นอนสุขภาพของคุณดีขึ้นด้วย
อืม
ครับ
วันนี้ย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งครั้ง คุณซื้อ Starry Collagen นะคะ
ครับ
จากปกติ สามพันหกร้อย บาท
ฮะ
เหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ไม่รู้เหลือกี่สายแล้ว
อ่า
เพราะว่า call center ของเราตอนนี้วิ่งเข้าไปรับโทรศัพท์แล้ว
รีบมารีบมา ผมไม่แทบไม่ทัน
นะ
อ๋อ
แล้วสายเริ่มไหม้แล้วตอนนี้
มีอยู่ มีอยู่ สี่สิบเก้า สายเท่านั้น จำกัดสี่สิบเก้า
ครับ
สายที่คุณจะได้รับฟรีอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาท เป็น Starry Collagen อีก สิบสี่ ซอง
อ่
ฮะ
โทรเข้ามาที่
า
ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ สาม หก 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 หนึ่ง ถึง สาม นะคะ
โอ้
โอ้โ
ศูนย์แปดห้าเก้า
รีบโทรมาเลย
ห
ศูนย์ สาม หก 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 หนึ่ง ถึง สาม
นี่นะฮะ
โอ้คุ้ม
นะ
ก็
มากๆเลยนะครับ
คะ
จาก ห้าพัน เหลือแค่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
ใช่ใช่แต่ว่าวันนี้มี
ครับ
โอ้
โบนัสอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งโชคเขาเรียกอีกหนึ่งโชคคือ
ยังไงฮะ
อะไรครับ
น่ามาแนะนำกับเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนแล้ว เมื่อกี้เห็น
ครับ
ครับ
ผิวหน้าของลีน่าแล้ว แน่นอนลีน่าบอกว่าเรามีการบำรุงทั้งภายในสู่ภายนอกและภายนอกสู่ภายใน
ครับ
อืม สองด้านเลย
นะคะก็มีตัวนี้เป็นตัวครีม ตัวนี้เนี่ยคือถามว่าเอามาจัดโปรโมชั่นยังไง คือจะบอกว่าใครที่ซื้อ Starry Collagen คุณมีสิทธิ์ที่จะซื้อตัวนี้ได้ในราคาแค่
ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
ไปเลยครึ่งหนึ่ง
ไม่แน่ใจว่า ห้าสิบ หรืออาจจะซื้อได้แค่ประมาณสัก สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไร
ครับ
ช่วยในเรื่องของการเติมเต็มผิวต่างๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่จะไปโบท็อก
ฮะ
ครับ
อ๋อ
จะไปฉีดผิวจะไปฉีดโบท็อกให้หน้า
ให้หน้าเป็น V shape
V shape ไม่ต้อง ตัวนี้สามารถช่วยได้
อ่า อ๋
ช่วยได้เลย
ใช่ เพราะตัวนี้คือ
อ
abalone นะคะ เป็นครีม abalone ซึ่งช่วยในเรื่องของการให้หน้าของเราเนี่ยตึงกระชับ V shape ขึ้นมา และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นส่วนผสมของ
อ๋อ
abalone เนี่ยก็คือเห็ดหลินจือ
อืม เห็ดหลินจือ
เห็ดหลินจือ
เห็ดหลินจือโอ้
รวมไปถึงก็จะมีทั้งเมือกหอยทากด้วย
ดีดีเลยฮะ
แล้วก็ยังมีทั้งสารสารสกัดอีกมากมาย ซึ่งตัวเนี้ยน่าจะบอกว่าความพิเศษของมันคืออย่างนี้
ครับ
คือมันเป็นเนี่ยเนี่ยนี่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 
โอ้โหเข้มข้นเลยนะฮะ
อืม
มันเป็นครีมที่มาจากประเทศเกาหลี
อันนี้
ซึ่งอันเนี้ยมาเออเป็นของบริษัทไฮลี่ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้
อ๋อ
ครับ
อ่านะฮะ
นะคะก็โทรเข้ามา คุณจะมีสิทธิ์ซื้อตัวเนี้ยได้ในราคาที่ถูกกว่าคนอื่นเขา
อ๋
อ่านะฮะ
นี่
อ
ตอนนี้เป็นยังไงฮะมันยืดยังไงยืด
ดู นี่นะคะ
โอ้โห
แบบนี้ด้วย
นี่มันจะเป็นอย่างนี้แล้วคุณก็ทายกขึ้นไปอย่างนี้
นี่เป็นอย่างนี้เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ผิวของเรากระชับได้
อ่านะครับ
แน่นอนนะครับ
เออ
ก็รีบโทรมานะฮะ Starry Collagen นะครับปกติราคา สามพันหกร้อย บาท วันนี้ลดเหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะแล้วก็ สี่สิบเก้า สายแรกนะครับรับไปเลยนะฮะคอลลาเจนหนึ่งเซตฟรีนะสิบสี่ วันมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทด้วยรีบเอ่อรีบโทรมาเลยนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ สาม หก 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 หนึ่งถึงสาม นะครับ
ครับผมรีบโทรมาครับก่อนของหมดแล้วกันฟังเพลินไปสักพักโทรไปหมดแล้วครับน้องครับอดนะ
หมดแล
ใช่ เพราะ
้
จ๊ะ
ว่าสี่สิบเก้า
ว
รีบเลย
สายเท่านั้นนะคะ นี่อดวงดาวฝากมาแค่ สี่สิบเก้า สาย เพราะว่าเราลดเยอะมาก เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าใครที่อยากได้รีบโทรรีบจองสิทธิ์ก่อนเลย
ครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับพี่ลีน่าจังมากเลยครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับลีน่า
ลีน่า
ค่ะ
เฉยฮะไม่ใช่
จังลีน่าจัง
ไม่ได้
น่าจัง
เฉยเลยว้า
เฉยพอไม่ได้เฉย
อ่านะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาสู่กันต่อครับผมกับรายการ
เออ
fin ฟินแลนด์คร
สวัสดีคัรับโยโย่พักสักครู่เดียว
บ